ที่ คุณกิตมาดูเนาะก็เลย ความยากอันดับแรกคือทางเข้า แคบ นะเวลาก่อสร้างเนี่ยขนวัสดุเนี่ยค่อนข้างยากมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาสร้างจริงๆเนี่ยก็มี คุณโยเนาะคุณโยเขาเขาก็เข้ามาดูแล้วเขาก็ คิดแผนเยอะมากเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดสามสิบสองตารางวาเนี่ย โดยพื้นที่ข้างๆ ที่ว่างอยู่เขาก็ไม่ให้เช่าเพราะฉะนั้นการวางของสต็อกของอะไรมันต้องวางแผนอย่างดี เพราะที่มันแคบ แล้วเวลาเทปูนก็โหลดไปทีละคันคันเล็กๆแล้วขึ้นเทขึ้นเทเนี่ย
เขาใส่กะละมัง เอากะละมังอ่ะเท่าเท่ากับคันกะละมังเท่ารถเนี่ยเนาะ
อ่าอ่า ใช่
นั่นแหละก็ทีละกะละมังอ่ะเออปูนอ่ะใส่กะละมัง
เอาปูน อ่า แล้วก็ปูนอยู่ดูดูด้านนอกไง
แล้วก็มา เออก็เข็นขับเข้ามา
แล้วก็ ทีละเที่ยวขับมาทีเที่ยวแล้วก็ต้องวางแผนเพราะว่าถ้ากลางวันเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามีพนักงาน
ฝั่ง
ราชการที่เขาไปกินข้าวก็เดินแถวนี้ประจำเพราะฉะนั้นมันต้องหลีก
แล้วแม่ค้าอีก
ต้องหลีกต้องหลีกเวลาด้วยต้องต้องเมเนจเวลาด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ย ก็จะโดนบ่นใช่ไหม
คือด้วยความที่บริษัทกับทีมงานเนาะก็ต้องเรียกว่าเข้าถึงพื้นที่เนาะแล้วก็เข้าถึงชุมชนเนี่ย
ใช่ก็ใช่ เข้าถึงอ่า อ่า
เวลาที่มาทำงานเนี่ย ก็จะได้รับความร่วมมืออย่างดีและอีกอย่างหนึ่งทางทีมงานเนี่ยก็จะดูแลรอบข้างเนาะไม่ให้สกปรกไม่ให้เลอะเทอะทำความสะอาด
อืม อืม
แล้วก็ช่วงเวลาก็ไม่ทำให้แม่ค้าเดือดร้อน
อืมใช่
เขาก็ค้าขายได้เราก็มาช่วงเย็นช่วงค่ำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องต้องชมอ่ะชมบริษัทเลยว่าตรงเนี้ยพอรับปากทำให้เราอ่ะคุณก็เต็มที่ไง
อืม คือบริหารจัดการไซต์ได้ดีมากเลยเออ
เออบริหารจัดการ สุดยอด
ใช่
คุณโยจอร์ดอะไรเนี่ยที่ดูแลนะคะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องทำส่วนนี้ก่อนทำส่วนนี้ทีหลังเสร็จแล้วพอส่วนนี้เสร็จก็เอาของไปกองตรงนั้นแล้วก็มาทำตรงนี้ <laughs> พอพอของกองตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปทำตรงโน้นอะไรอย่างนั้นน่ะ
แล้วบางทีบางทีมันมันเหลือปุ๊บมันต้องขนรีบขนออกขยะก็ต้องรีบขนออกเพราะว่ามันที่วางมันมันน้อยมาก
เออ ก็เรียกขน ไม่มีที่วาง
อันนี้อันนี้เป็นการบริหารจัดการไซส์ที่แคบนี่ก็ขอชมเลยว่าแก้ปัญหาได้ดีครับ
สุดยอด